อีกแล้วครับกับชุดที่เป็นกระแสนิยมสำหรับรถไฟฟ้า BYD ครับกับเซตนี้เลยครับ ชุดมหามตะนิรันดร์การครับ สุดยอดวงเสียงใส Infinity by Harman ครับแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับ Sub Box Mercury T-Way ครับลึกสุดใจครับ แล้วคันนี้ครับยังเสริมความเงียบด้วย Wind Keeper ครับยางสุญญากาศครับเป็นยางเก็บเสียงรอบขอบประตูครับพร้อมกับทำการ damp ด้วย damp Mercury Gold ที่ประตูด้วยครับ และพลาดไม่ได้กับ AI Box อัจฉริยะครับในรุ่นแรม8 ROM 128 ครับติดตั้งเข้าไปบนหน้าจอเดิมของรถครับดูหนังออนไลน์ได้เลยครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมครับสักครู่เดียวครับ ครับลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับครับแล้วลำโพง Infinity by Harman ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับงานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับมาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับ damp ทั้ง4บานประตูครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมต่อครับ ครับและยางรอบขอบประตูของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ Wind Keeper ครับยางสูญญากาศครับ ช่วยกันเสียงลมได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็ตำแหน่งติด sub ของเราครับนี่ครับ Mercury T-Way ครับ ติดซ่อนในที่เก็บของด้านล่างได้อย่างลงตัวครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับเวลาปิดแผงเข้าไปครับก็ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปฟังพลังเสียงในรถเลยครับสักครู่เดียวครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ กับชุดมหามตะนิรันดร์การครับ โอ้โห มิติเสียงเปิดกว้างครับ พลังเบสลึกลอยครับ โอ้โห คมชัดทุกมิติครับ
Didn't I warn you not to? Didn't I warn you good? Maybe we couldn't help it. Maybe we never should.
โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ